อ่าเรียกเฟ่มา อ่าโอ้ โอ้เทา ไหนขาวขาวโอ้ ขาว โอ้ อืมชีวิตยามเช้า ของ อืม เขาโอ้ขาวมณี ขาวเราไปขาวมณี ดู พี่ กับเฟ่ นะ มีหมาจะกัดกัน ไม่รู้ตัวไหน พี่ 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 ขาว เทา อืมเทา เฟ่ มานี่ เฟ่ เฟ่